โอ้โห ไหลดีจริงๆ เกมนี้ มาอีกครับ มาอีก ยังไม่จบง่ายๆ สงครามยังไม่จบนะครับ อย่าเพิ่งนับศพทหาร สวัสดีครับ เราอยู่กันใน G2G565 PG Joker Game นะครับ กับเกม Penguin Scrap นะครับ เดี๋ยววันนี้เรายืนกันที่เบ็ด1บาทกันยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้น้าบ่าวจะ ยึดไว้ที่เบ็ดนี้แหละครับ ลองดูทุนไม่ต้องเยอะนะครับวันนี้ ก็ที่เลือกเล่นเบ็ด1บาทเนี่ยเพราะสำหรับเอาใจสล็อตทุนน้อยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เนาะข้าวยากหมากแพงอะนะครับ เศรษฐกิจโควิดด้วย ลองดูกัน เพราะว่าเงื่อนไขเกมนี้เนี่ย น้าบ่าวมองว่า มันเพิ่มตัวฟรีให้เราเรื่อยๆ แล้วก็ตัวคูณนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะ มาครับดูกันที่เกม เคมาแตกอีกที โอ้ย อะไรแมวน้ำใช่ไหม แตก อุ้ยปลา นี่อ่ะเห็นไหม เปิดมาครับ มาแล้วเพนกวิน เริ่มต้นมาเป็นยังไง สำหรับตัวสีชมพูเนี่ยนะครับผม มันจะเพิ่มจำนวนรอบในการหมุนนะ เนี่ยนี่ถ้าเราแตกตัวสีเขียวเนี่ย มันจะเพิ่มจำนวนตัวคูณนะครับ ถ้าเกิดมันถึง เลเวลมันนะถึง10นะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ขออีก แม่ปลามา คูณขึ้นมาอีก โอ้โห มาเรื่อยๆมา9แล้วจะได้ตัวคูณถึง3ไหม นี่ไงคูณ3เอาละเพิ่มรอบอีก1รอบนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ การเข้าโบนัสของมันค่อนข้างดีนะ โอ้โห สำหรับใครนะครับเนี่ยมองหา ค่าข้าวค่าขนมนะ ไม่ต้องเสี่ยงมากนะครับ ก็เกมนี้น้าบ่าวแนะนำนะ โอ้โห มาอีกดอก เอาเน้นๆมา อย่าหยุดอย่าหยุดไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่ไงครับ เฮ้ยแต่ตัวฟรีเราจะหมดแล้วขออีกขออีก เนี่ยให้มันได้ตามสั่งสิ แม่ มา โอ้โหเจมาครับตัวนี้สีเขียวเนาะเพิ่มตัวการคูณนะ โอ้ได้เขียวอีกแล้ว แหมไหลมาแบบนี้นะบ่าวก็ โล่งครับดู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  นี่ได้สีชมพูอีกแล้ว โอ้โห ไหลดีจริงๆเกมนี้ มาอีกครับมาอีก ยังไม่จบง่ายๆสงครามยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหาร เนี่ยสีเขียวมาอีกแล้วดูมาดูกันจะคูณกันไป สูงสุดที่เท่าไหร่ สำหรับเบ็ด1 บาทนะ โอ้โห สีชมพู สวยๆสิ เอา อย่างงั้นอย่าเพิ่งหยุด โอ้โห ได้ก๋วยเตี๋ยว3 ชามแล้ววันเนี้ย เอาละ โอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โห เนี่ยครับเกมแตกดีๆแบบนี้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ G2G565 นะตรงนี้ก็ สำหรับยุทธใหม่นะครับโปรโมชั่นเยอะนะช่วงนี้เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับปักลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ยังไม่หมดเอาเรื่อยๆหน่อยเรื่อยๆหน่อย โอ้เงียบไปแล้วเอามา โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย156 บาท สุดไหมล่ะเบ็ดบาทเดียวอะครับทุกคน ก็ถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าจากน้าบ่าวนะ